กราบขอบพระคุณนะคะออเดอร์จากคุณพ่อนอกเหตุนะคะนี่นะคะสิบห้าตะกร้านะคะห้าร้อยคะแนนนะคะออเดอร์จากคุณพ่อเมื่อวานนะคะ
ขอบคุณครับ
ให้น้องสตางค์ช่วยทีนะคะ
สองนะครับ สี่นะครับ
สี่นะคะ
หกนะครับ
หกนะคะ
แปดนะครับ
แปดนะคะ
สิบนะครับ
สิบนะคะ
สิบสองนะครับ
สิบสองค่ะ
สิบสี่นะครับ
สิบสี่นะคะ
สิบห้าครับ
สิบห้านะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อนอกเหตุเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> จ้าพ่อหรือยังเสียงคนนั้นพ่อหน่อยขอบคุณค่ะพ่อจ๋า ขอบคุณค่ะ ผลไม้หวานๆจากคุณพ่อนะคะออเดอร์ของเมื่อวานนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อน้องเหตุเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เมตตาฝนฝนห้าร้อยคะแนนนะคะ ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ทำกิจการการงานอันใดอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะพ่อจ๋า พระครูปกรรมช้างบารมีน้องช้างปกปักคุ้มครองรักษานะคะ ร่ำร่ำรวยๆตลอดปีตลอดไปนะคะคุณพ่อจ๋ากราบขอบพระคุณคุณพ่อนะคะที่รักและเอ็นดูเมตตานะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ สาดป้อนออเดอร์ของคุณพ่อแล้วนะคะแถมให้คุณพ่อเป็นสิบห้าตะกร้าเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะพ่อจ๋ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ อยากจะ